ชายแดนป่าต้องห้าม แสงแดดยามบ่ายแก่จัดสาดส่องลอดหมู่ไม้ลงมายังพื้นป่าเกิดเป็นลายพร้อยสลับซับซ้อนบนใบไม้แห้งที่ทับถมกันหนาเตอะ เสียงจักจั่นเรไรร้องระงมแข่งกับเสียงนกกาที่ดังมาจากยอดไม้สูงชายชรา แต่ร่างยังคงกำยำสมส่วนนามว่าลุงแผนกำลังย่างฝีเท้าอย่างระมัดระวัง มือกร้านข้างหนึ่งกุมปืนแก๊ปคู่ใจที่ผ่านการใช้งานมาอย่างโชกโชนอีกข้างถือมีดพร้าด้ามไม้เงาวับสายตาคมกริบกวาดมองไปรอบตัวอย่างชำนาญ ทุกย่างก้าวของเขาแผ่วเบาจนแทบไม่ได้ยินเสียง ลุงแผนคือพรานป่าผู้เจนจบเขาเติบโตมากับป่ารู้จักเสียงสัตว์แยกแยะรอยเท้าได้อย่างแม่นยำ อ่านทิศทางลมและดวงดาวได้อย่างคล่องแคล่วชีวิตทั้งชีวิตของเขาผูกพันอยู่กับการล่าสัตว์ และการใช้ชีวิตในพงไพรแต่ครั้งนี้ ป่าที่เขากำลังจะย่างเท้าเข้าไปนั้นแตกต่างออกไปมันคือป่าดงพญาเย็น ดินแดนลี้ลับที่เต็มไปด้วยเรื่องเล่าขานถึงอาถรรพ์ความดุร้ายและสิ่งเหนือธรรมชาติ ชาวบ้านแถบชายป่าต่างร่ำลือถึงความน่าสะพรึงกลัวของดงพญาเย็นบ้างก็ว่ามีสัตว์ร้ายขนาดมหึมาที่ไม่เคยพบเห็นที่ไหนบ้างก็ว่าตกกลางคืนจะได้ยินเสียงโหยหวนของผู้คนที่หลงเข้าไปแล้วไม่ได้กลับออกมา บ้างก็เล่าถึงภูตผีปีศาจและวิญญาณร้ายที่สิงสถิตอยู่ตามต้นไม้ใหญ่และหุบเหวลึกแต่ที่น่ากลัวที่สุดคือตำนานของเสือสมิงสัตว์ร้ายในคราบมนุษย์หรือมนุษย์จำแลงในคราบเสือที่ดุร้ายและเจ้าเล่ห์ยิ่งกว่าเสือร้ายใดๆ อย่าเข้าไปเลยลุงแผนเอ๋ย ป่านี้มันแรงนักเสียงของเฒ่าคำผู้เฒ่าประจำหมู่บ้านยังคงก้องอยู่ในหูคนหนุ่มแน่นกว่าลุงยังเอาชีวิตไปทิ้งที่นั่นมานักต่อนักแล้ว ลุงแผนเพียงแต่ยิ้มบางๆที่มุมปาก เขารู้ดีถึงอันตรายแต่ความจำเป็นบีบคั้นป่าแถบหมู่บ้านนับวันยิ่งหาล่าสัตว์ยากขึ้นทุกทีสัตว์ป่าหายากลดน้อยลงจนแทบไม่เหลือให้ล่าประทังชีวิตขณะเดียวกันข่าวลือถึงสัตว์ป่าหายากและสมุนไพรล้ำค่าในดงพญาเย็นก็หนาหูขึ้นเรื่อยๆ ลุงแผนไม่ใช่คนหนุ่มคึกคะนองแต่เขาก็มีความหยิ่งทะนงในฝีมือ และความเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของตนเองประกอบกับเครื่องรางของขลังที่ได้จากครูบาอาจารย์หลายชิ้นที่ห้อยคออยู่ก็ทำให้เขากล้าพอที่จะเสี่ยง เมื่อมาถึงชายป่าที่แบ่งเขตระหว่างป่าธรรมดากับดงพญาเย็นความรู้สึกแตกต่างก็ถาโถมเข้าใส่หลุงทีนอากาศที่เคยร้อนอบอ้าวกลับเย็นยะเยือกขึ้นอย่างประหลาด เสียงจักจั่นเรไรที่เคยดังระงมกลับเงียบหายไปเหลือเพียงเสียงลมหวีดหวิวที่พัดผ่านยอดไม้สูงราวกับเสียงกระซิบต้นไม้ในเขตดงพญาเย็นดูใหญ่โตและบิดเบี้ยวผิดปกติ เถาวัลย์เลื้อยพันกันยุ่งเหยิงราวกับร่างอสรพิษยักษ์บรรยากาศโดยรวมทั้งวังเวงและน่าสะพรึงกลัวจนขนลุกซู่ ลุงแผนหยุดยืนนิ่งหลับตาลงสูดลมหายใจลึกพึมพำคาถาบทสั้นๆที่ใช้เป็นประจำก่อนเข้าป่าแล้วจึงลืมตาขึ้นดวงตาของเขาฉายแววเด็ดเดี่ยวและระมัดระวังยิ่งกว่าเดิม เขายกปืนแก๊ปขึ้นแนบกายตรวจดูความเรียบร้อยของดินปืน และจอกชนวนอีกครั้งก่อนจะก้าวเท้าข้ามเส้นแบ่งเขตนั้นเข้าไป ทันทีที่เท้าเหยียบลงบนพื้นดินของดงพญาเย็นความรู้สึกเหมือนถูกจับตามองลุงแผนเหลียวมองไปรอบตัวอย่างรวดเร็วแต่ก็ไม่เห็นสิ่งผิดปกติใดๆ มีเพียงเงาไม้ทึบทึม และเสียงลมที่ดังวูบวาบเขารู้ดีว่านี่เป็นเพียงการเริ่มต้นประสาทสัมผัสทุกส่วนของเขาตื่นตัวเต็มที่ เขาเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆป่าทึบขึ้นแสงแดดส่องลงมาแทบไม่ถึงพื้นดินชื้นแฉะ และเต็มไปด้วยใบไม้เน่าเปื่อยที่ส่งกลิ่นอับชื้น บางครั้งเขาก็เห็นรอยเท้าสัตว์ขนาดใหญ่ที่ดูแปลกตาไม่เหมือนรอยเท้าเสือหรือหมีที่เขาคุ้นเคยบางรอยใหญ่โตจนน่าตกใจบางรอยก็มีลักษณะที่บอกไม่ถูก ตกเย็นลุงแผนหาทำเลที่ค่อนข้างโล่งเตียนใต้ต้นไทรใหญ่เพื่อพักค้างคืนเขาก่อกองไฟเล็กๆไม่ให้ใหญ่โตจนเป็นที่สังเกตแต่ก็พอให้ความอบอุ่นและไล่สัตว์เล็กๆได้ เขากินข้าวห่อใบตองที่เตรียมมาอย่างเงียบๆพลางเงี่ยหูฟังเสียงรอบกายความมืดในดงพญาเย็นนั้นดำสนิทและกดดันยิ่งกว่าป่าไหนๆที่เขาเคยผ่านมาเสียงสัตว์กลางคืนที่นี่ก็ฟังดูแปลกประหลาด บางครั้งก็เหมือนเสียงเด็กร้องไห้บางครั้งก็เหมือนเสียงคนแก่คร่ำครวญลุงแผนสวดมนต์บทคุ้มภัยอีกครั้งกำเครื่องรางในมือแน่นจนอุ่น คืนนั้นลุงแผนแทบไม่ได้นอนเขารู้สึกเหมือนมีบางสิ่งวงเวียนอยู่รอบๆที่พักได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆเดินย่ำใบไม้แห้งอยู่ไกลๆบางครั้งก็ได้กลิ่นสาบสางรุนแรงโชยมาตามลมแต่เมื่อเขาลองส่องไฟฉายหรือเพ่งมองในความมืดก็ไม่พบอะไรเขานั่งพิงโคนต้นไทรกอดปืนแก๊ปไว้แน่นจนกระทั่งแสงแรกของวันใหม่เริ่มจับขอบฟ้า รุ่งเช้าวันใหม่มาเยือนพร้อมกับแสงสีทองที่พยายามแทรกตัวผ่านม่านใบไม้อันหนาทึบลุงแผนตื่นขึ้นมาราวกับไม่ได้หลับไหลตลอดคืน ร่างกายอ่อนล้าแต่ดวงตายังคงเปี่ยมไปด้วยความมุ่งมั่นเขากระชับปืนแก๊ปคู่ใจดับกองไฟที่มอดสนิทแล้วด้วยน้ำจากกระบอกไม้ไผ่จนแน่ใจว่าไม่เหลือเชื้อไฟ ก่อนจะเริ่มออกเดินทางอีกครั้งความเงียบสงัดผิดปกติของเมื่อคืนยังคงก้องอยู่ในใจแต่สัญชาตญาณพรานป่าบอกเขาว่าสัตว์ป่าย่อมต้องออกหากินในยามเช้า ลุงแผนย่างเท้าเข้าไปในป่าลึกยิ่งกว่าเดิมเขามุ่งหน้าไปยังทิศที่เชื่อว่าน่าจะมีแหล่งน้ำหรือโป่งดินที่สัตว์ป่ามักจะมาชุมนุมกัน เขาใช้ประสาทสัมผัสทั้งหมดอย่างเต็มที่หูคอยเงี่ยฟังเสียงกิ่งไม้หักหรือเสียงฝีเท้าสัตว์ตาเพ่งมองหารอยเท้าบนพื้นดินชื้นหรือร่องรอยการกัดกินใบไม้จมูกสูดดมกลิ่นสาบสัตว์ที่อาจโชยมาตามลม แต่ชั่วโมงแล้วชั่วโมงเล่าที่ผ่านไปป่าดงพญาเย็นในวันนี้กลับเงียบสงัดยิ่งกว่าเมื่อวานไม่มีแม้แต่เสียงนกเล็กๆร้อง ไม่มีเสียงกระรอกกระแตวิ่งตามกิ่งไม้ไม่มีร่องรอยใหม่ๆของเก้งกวางหรือหมูป่าให้เห็นพื้นดินดูว่างเปล่าราวกับไม่เคยมีสิ่งมีชีวิตใดเดินผ่านมีเพียงรอยเท้าเก่าๆของตัวเขาเองจากเมื่อวานที่ยังพอสังเกตเห็นได้ในบางจุด มันผิดปกติเกินไปแล้วลุงแผนพึมพำกับตัวเองคิ้วขมวดมุ่นป่าใหญ่ขนาดนี้สมบูรณ์ขนาดนี้เป็นไปได้อย่างไรที่จะไม่มีสัตว์ให้เห็นเลยแม้แต่ตัวเดียว เขาลองเปลี่ยนทิศทางเดินเลาะไปตามลำห้วยเล็กๆ ที่น้ำใสไหลเย็นหวังว่าจะเจอสัตว์ที่ลงมากินน้ำ แต่ก็ไร้วี่แววมีเพียงมอสและเฟิร์นเขียวชอุ่มเกาะตามโขดหิน และเสียงน้ำไหลซ่าๆที่ขับเน้นความเงียบงันของสรรพชีวิตอื่นให้เด่นชัดขึ้น ความกังวลเริ่มเกาะกุมหัวใจของพรานเฒ่าไม่ใช่แค่เรื่องที่ไม่มีสัตว์ให้ล่า แต่เป็นความรู้สึกว่ามีบางอย่างที่มองไม่เห็นกำลังจับจ้องเขาอยู่ตลอดเวลา บรรยากาศหนักอึ้งและกดดันจนหายใจแทบไม่ออกหรือว่า สัตว์ป่าทั้งหลายพากันหลบหนีไปเพราะรับรู้ถึงอันตรายบางอย่างที่เขายังไม่รู้ หรือว่า พวกมันถูกบางสิ่งในป่านี้ล่าไปจนหมดสิ้นแล้ว ความคิดน่าสะพรึงกลัวผุดขึ้นในหัวแต่เขาก็พยายามสลัดมันทิ้งไป เขาเดินต่อไปเรื่อยๆ ด้วยความหวังอันริบหรี่มองหาร่องรอยของสมุนไพรหายาก หรือของป่ามีค่าอื่นๆ เพื่อจะพอทดแทนการที่ไม่ได้สัตว์กลับไป แต่แม้กระทั่งพืชพันธุ์ที่ควรจะพบเห็นได้ง่ายในป่าลึกกลับดูเหมือนจะหายากกว่าปกติต้นไม้บางต้นที่เขาจำได้จากตำราสมุนไพรกลับหาไม่เจอในบริเวณที่ควรจะมี เวลาล่วงเลยไปจนเกือบค่อนวันแสงแดดเริ่มแรงขึ้นแต่ภายใต้ร่มไม้หนาทึบอากาศกลับยังคงเย็นชื้นและอึดอัดลุงแผนหยุดพักใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง เช็ดเหงื่อที่ซึมออกมาตามไรผมความเหนื่อยล้า และความผิดหวังเริ่มกัดกินกำลังใจเขาตระหนักแล้วว่าการดันทุรังอยู่ในป่าอาถรรพ์แห่งนี้ ต่อไปคงไม่มีประโยชน์อันใด สัญชาตญาณเอาตัวรอดร้องเตือนเสียงดังว่าควรจะออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุด พอกันทีเขาตัดสินใจแน่วแน่ กลับบ้านดีกว่าอย่างน้อยก็ยังมีชีวิตรอด ลุงแผนหันหลังกลับมุ่งหน้าไปยังทิศทางที่เขาจำได้ว่าเป็นทางที่เข้ามา แต่เมื่อเดินไปได้สักพักเขาก็เริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติทิวทัศน์รอบตัวดูไม่คุ้นเคย ต้นไม้ใหญ่ที่เขาใช้เป็นจุดสังเกต เมื่อวานกลับหาไม่เจอเส้นทางที่ควรจะลาดลงตามความชันของเนินเขากลับดูเหมือนจะวกวนขึ้นไปใหม่แสงแดดที่ควรจะบอกทิศทางกลับส่องลอดลงมาอย่างสับสนจากหลายมุมจนยากจะคาดเดาตำแหน่งที่แท้จริง เขายังคงเดินต่อไปพยายามใช้ประสบการณ์ทั้งหมดที่มีในการหาทิศทางทั้งการสังเกตมอสบนต้นไม้การดูทิศทางลม แต่ทุกอย่างกลับดูเหมือนจะขัดแย้งกันไปหมดเขาลองเดินตามรอยเท้าเก่าของตัวเอง แต่รอยเท้านั้นกลับพาเขาไปเจอทางตันหรือวนกลับมายังจุดเดิม หลงทาง คำคำนี้ผุดขึ้นในใจพร้อมกับความเย็นวาบที่แล่นไปทั่วสันหลังพรานป่าผู้เจนจบอย่างเขาไม่เคยหลงทางในป่าธรรมดา แต่นี่คือดงพญาเย็นป่าที่เต็มไปด้วยอาถรรพ์และเรื่องเล่าขานถึงการพรางตาทำให้ผู้คนหลงวนเวียนจนหาทางออกไม่ได้ ความกลัวเริ่มคืบคลานเข้ามาจับใจลุงแผนหยุดยืนนิ่งพยายามสงบสติอารมณ์เขารู้ดีว่ายิ่งตื่นตระหนกยิ่งจะทำให้สถานการณ์เลวร้ายลงเขามองไปรอบตัวป่าทึบยังคงเงียบสงัดมีเพียงเสียงลมหายใจของตัวเองที่ดังแข่งกับเสียงหัวใจที่เต้นแรง เมื่อสติเริ่มกลับมาลุงแผนนึกถึงคำสอนของครูบาอาจารย์ และคำบอกเล่าของคนเฒ่าคนแก่ในยามคับขันเช่นนี้สิ่งเดียวที่พอ จะเป็นที่พึ่งได้คือการขอความช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลผืนป่าแห่งนี้ เขาเลือกโคนต้นไม้ใหญ่ที่ดูเก่าแก่และน่าเกรงขามที่สุดในบริเวณนั้นวางปืนแก๊ป และมีดพร้าลงข้างตัวอย่างนอบน้อม ยกมือขึ้นพนมเหนืออกหลับตาลงตั้งจิตให้มั่นคงแล้วกล่าววาจาออกไปเสียงดังพอประมาณแต่แฝงไว้ด้วยความเคารพและจริงใจ สาธุ ข้าแต่ท่านเจ้าป่าเจ้าเขาผู้เป็นใหญ่ในดงพญาเย็นแห่งนี้ ข้าพเจ้าลุงแผนพรานป่าต่ำต้อยได้ล่วงล้ำเข้ามาในเขตแดนของท่าน โดยมิได้เจตนาจะลบหลู่เพียงแต่มีความจำเป็นต้องหาเลี้ยงชีพ หากข้าพเจ้าได้กระทำการอันใดที่เป็นการล่วงเกินหรือเหยียบย่ำทำลาย โดยมิได้ตั้งใจข้าพเจ้ากราบขอขมาต่อท่านบัดนี้ข้าพเจ้าได้หลงทางหาทางกลับออกไปมิได้แล้ว ด้วยเดชบารมีของท่านเจ้าป่าเจ้าโปรดเมตตาเปิดทางให้ข้าพเจ้าได้กลับบ้านอย่างปลอดภัยด้วยเถิดขอให้ข้าพเจ้าได้พบเจอเส้นทางที่ถูกต้องไม่ต้องวงเวียนหลงอยู่ในป่านี้อีกต่อไป หากข้าพเจ้ากลับออกไปได้โดยสวัสดิภาพข้าพเจ้าจะกลับมาทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่ท่าน และดวงวิญญาณทั้งหลายในป่าแห่งนี้ ขอท่านโปรดชี้ทางด้วยเถิด ลุงแผนนั่งพนมมืออยู่อย่างนั้นครู่ใหญ่จิตใจจดจ่ออยู่กับคำอธิษฐานลมที่เคยพัดหวีดหวิวกลับสงบนิ่งลงชั่วขณะความเงียบเข้าปกคลุมจนได้ยินเสียงใบไม้ไหวเบาๆ เมื่อเขาลืมตาขึ้นความรู้สึกกดดันที่เคยมีอยู่ดูเหมือนจะเบาบางลงเล็กน้อย เขาก้มลงกราบที่โคนต้นไม้นั้น3 ครั้งก่อนจะหยิบปืนและมีดพร้าขึ้นมาถืออีกครั้งคราวนี้ เขาลองมองไปรอบๆตัวอีกครั้งอย่างพิจารณา ทันใดนั้นสายตาของเขาก็เหลือบไปเห็นนกตัวเล็กสีสันสดใสตัวหนึ่งเกาะอยู่บนกิ่งไม้ไม่ไกลนักมันส่งเสียงร้องจิบจิบแล้วบินนำไปในทิศทางหนึ่งก่อนจะหยุดรอราวกับจะเชื้อเชิญให้ตามไป โดยปกติแล้วนกเล็กๆมักจะตื่นคนและบินหนีไปอย่างรวดเร็ว แต่เจ้านกตัวนี้กลับไม่มีทีท่าหวาดกลัว หรือว่า ลุงแผนคิดในใจอาจจะเป็นสัญญาณจากเจ้าป่าเจ้าเขาที่เขาร้องขอก็เป็นได้ถึงแม้จะยังไม่แน่ใจนักแต่ในสถานการณ์เช่นนี้ เขาก็ไม่มีทางเลือกอื่นที่ดีกว่านี้แล้ว พรานเฒ่าตัดสินใจเดินตามนกตัวนั้นไปมันบินนำไปช้าๆไม่เร็วนักราวกับจะรอให้เขาตามทันมันบินผ่านพุ่มไม้ลัดเลาะ ไปตามช่องทางแคบๆที่ลุงแผนอาจมองข้ามไปหากเดินมาคนเดียว บางครั้งมันก็หยุดพักบนกิ่งไม้ส่งเสียงร้องเป็นระยะระยะราวกับจะให้กำลังใจ เขาเดินตามนกตัวนั้นไปเรื่อยๆรู้สึกได้ว่าเส้นทางเริ่มค่อยๆลาดลง ความหนาทึบของป่าเริ่มโปร่งขึ้นเล็กน้อยแสงแดดส่องลงมาได้มากขึ้นอากาศเริ่มถ่ายเทดีขึ้นความหวังเริ่มฉายชัดขึ้นในใจของลุงแผน และแล้วหลังจากเดินตามนกตัวนั้นมาได้พักใหญ่เขาก็เริ่มเห็นแสงสว่างที่ปลายทางชัดเจนขึ้นเรื่อยๆเสียงของป่าที่คุ้นเคยเริ่มดังแว่วมา ทั้งเสียงนกกาเสียงจักจั่นเรไรที่เขาไม่ได้ยินมาตั้งแต่ก้าวเข้าสู่ดงพญาเย็นนกนำทางตัวนั้นบินวนอยู่เหนือศีรษะเขาเป็นครั้งสุดท้ายส่งเสียงร้องดังขึ้นแล้วจึงบินหายลับไปในหมู่ไม้ ลุงแผนเร่งฝีเท้าจนในที่สุดเขาก็ทะลุออกจากแนวป่าทึบมาหยุดยืนอยู่ที่ชายป่าดงพญาเย็นจุดเดียวกับที่เขาเคยเดินเข้ามาเมื่อวันก่อนเขามองเห็นทุ่งนา และแนวต้นไม้ที่คุ้นตาของหมู่บ้านอยู่ไกลลิบๆ พรานเฒ่าทรุดตัวลงนั่งกับพื้นหญ้าอย่างหมดแรงเขามองย้อนกลับไปยังผืนป่าทะมึนเบื้องหลังความรู้สึกหลากหลายประดังเข้ามาทั้งความโล่งใจ ความเหนื่อยล้าและความหวาดหวั่นระคนความเคารพต่อผืนป่าอาถรรพ์แห่งนั้น เขายกมือขึ้นพนมอีกครั้งกล่าวขอบคุณเจ้าป่าเจ้าเขาในใจอย่างสุดซึ้ง เขารอดออกมาได้แล้ว รอดจากดงพญาเย็น